สำหรับเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 3 ดวงนะครับ ดวงแรกนะครับ นั่นก็คือ ดาวพระศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคม เวลา 06:51 น.ดาวพระศุกร์เมื่ออยู่ราศีนี้จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับ นั่นก็คือ ในคำกรเขาบอกว่าราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง อันนี้คือดวงที่1หลังจากนั้นนะครับดวงที่2ก็คือดาวพระอังคารจะโคจรในวันเสาร์ที่13กรกฎาคม เวลา 01:03 น.ดาวพระอังคารจะเข้าสู่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นประนะครับ ก็บอกว่าอาภัพอับเงินทองเหนื่อยยากลำบากกายแล้วก็เป็นราชาโชคด้วย2ตำแหน่งประกอบกัน นะครับราชาโชคก็ฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเท่ากับดาวอังคารจะมี2ตำแหน่งนะครับ แต่โบราณเนี่ยเมื่อดาวอังคารเข้าสู่ราศีพฤษภเขาก็เรียกอังคารขี่โคอีกเช่นเดียวกัน และดาวดวงที่3ที่จะย้ายนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับเมื่อเข้าสู่ราศีกรกฎแล้วก็จะมีตำแหน่งเป็นมหาจักรฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจจะโคจรเข้าสู่ วันอังคารที่16กรกฎาคมเวลา 21:06 น.รายละเอียดเมื่อดวงดาวโยกย้ายราศีมีผลดีร้ายต่างกันของ12ลัคนาราศีเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยในคลิปนะครับผม มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีมังกรหรือสมัยก่อนโบราณเรียกมะกรมอม้ากอไก่รอเรือนะครับ เขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงชีวิต ถือเดือนที่ดีในดวงชะตาของคุณ อันดับแรกเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยยังคงมีเป็นจังหวะจับโคนต่อเนื่องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บฉับพลันพลิกไปพลิกมายังคงมีช่องทางการทำมาหากินงานที่ทำอยู่มีการเจริญเติบโตต่อเนื่อง งานที่ต่อเนื่องแล้วจะมีการต่อยอดต่อไปมีการแนะนำบอกต่อไปเรื่อยๆมีโอกาสหาเงินหาทองได้เป็นอย่างนั้นในช่วงนี้ในเดือนนี้ยังคงเป็นแบบนั้นพอคุณทำงานได้ดีมีการบอกต่อมีการแนะนำงานให้กลับมาหาคุณอีกมีโอกาสอย่างนั้นอันนี้ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี ต่อมาในช่วงเดือนนี้ผมว่าคุณอาจจะยุ่งวุ่นวายสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของงานที่คุณทำหรืออาจจะดูโปรเจกต์ เรื่องของอสังหาบ้านช่องห้องหับมีแนวโน้มจะดูที่ทางใหม่มีแนวโน้มนะครับเรื่องของ นายหน้าขายที่ขายทางในช่วงนี้มันเป็นไปได้ทั้งสองแบบคุณซื้อใหม่ก็ได้หรือใครที่ทำนายหน้าเนี่ยคุณอาจจะ เป็นคนกลางเพื่อให้เขาซื้อขายและเจรจาจบกันเดือนนี้เป็นไปได้สูงหรือใครที่อยากจะขายที่ดินถิ่นฐาน ปล่อยคอนโดให้เช่าในเดือนนี้โอกาสที่จะขายบ้านได้ขายคอนโดได้ปล่อยเช่าค่อนข้างจะสูงสำหรับชาวราศีมังกรมีแนวโน้มทิศทางอย่างนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับช่วงนี้เขาบอกว่ามีคนจะเข้ามาให้คุณปลดสินเว้นก้าวหน่อยจากเดิมเนี่ยนะครับ มีอยู่แล้วรอบนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาอีกอย่างน้อย 2-3 คนให้คุณเป็นพ่อแง่แม่งอนกันเคยคบแฟนอยู่เดี๋ยวพอมีคนเข้ามาเดี๋ยวเป็นพ่อแง่แม่งอนปัญหาเกิดในช่วงเดือนนี้เขาบอกมีเกณฑ์การจะทะเลาะเบาะแว้งไอ้ชาวราศีมังกรอ่ะข้อดีโอเคคุณเนื้อหอมคุณดีมีคนเข้ามาเพิ่ม 2-3 คนบริหารเสน่ห์ได้แต่ไอ้ข้อเสียเนี่ยถ้าใครมีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วปวดหัวเดี๋ยวมันทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องอันนี้เขาเรียกว่าดีกับร้ายปนกันนะครับอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ซึ่งกันและกันบ้างสำหรับชาวราศีมังกรใครที่มีคนรักหรือแฟนอยู่ นะครับ เราบอกว่าให้ซื้อของหรือเราสื่อสารไปทางนึงพวกเข้าใจอีกทางนึงแนวโน้มทิศทางมันคงจะเป็นแบบนั้นค่อนข้างจะมีแต่ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องเขาบอกว่านะครับ มีอยู่2นัยยะหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าอาจมีเรื่องหงุดหงิดใจกุ้มอกกุ้มใจหรือในเดือนนี้จะทำตัวบ้าๆบอๆบ้องบ้องรั่วขึ้นกว่าเดิมมันจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับใครที่เป็นราศีมังกรในช่วงนี้ปรากฏชัดเจนแน่นอนแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิหรือว่าไปร่วมงานบุญ ผมว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกโอกาสแนวโน้มดีนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานบอกต่ออย่างที่บอกไปเนี่ยในช่วงเดือนนี้ผมว่า สำหรับคนโสดอยู่เนี่ยมีแนวโน้มทิศทางที่จะได้ประสบพบเจอคนรักจากงานที่ทำและมีโอกาสนะครับ ที่จะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดด้วยซ้ำไอ้คนนี้ทำเจอจากงานที่ทำ ไม่คาดคิดแต่ทำงานต้องให้คุยคุยไปคุยมาเดี๋ยวมีเหตุให้ปิ๊งกันแนวโน้มมันจะไปอย่างนั้นด้วยซ้ำนะครับอาจจะต้องดูกันดีๆ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังมีแนวโน้มสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรดูแลสุขภาพตนเองให้ดีๆมีแนวโน้มทิศทางเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะต้องระมัดระวังร้อนในนะครับ ตัวร้อนแผลในปากนี่อาจจะเป็นเรื่องของอย่างนั้นหรือสายตาไม่ค่อยดี อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับความดันระบบเลือดหัวใจต่างๆหรือไปตัดแว่นนี่ก็ได้ตัดแว่นก็แก้เคล็ดได้บางทีคนก็งงเอ๊ะอาจารย์แค่นี้ช่วยได้แล้วเหรอมาช่วยได้ อันนี้คือในมุมกว้างตามดวงชะตานะครับแต่ว่าแท้จริงเราต้องดูเบื้องลึกแต่ละคนซึ่งมันก็ย่อมแตกต่างกันไป แต่อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ที่จะมาเสริมชาวลัคนา ราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ